ภาคใต้สันติสุขทั่วหน้า เปิดตาเปิดใจโลกสดใส เมตตาสามัคคีจริงใจ เข้าถึงเข้าใจพัฒนา
พื้นที่เกือบ หกร้อย ไร่ ณ บริเวณบ้านดอนนา ตำบลบางเขา อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ที่ราษฎรร่วมกันน้อมเกล้าถวายที่ดิน วันนี้พื้นที่แห่งนี้ได้กลับกลายมาเป็นฟาร์มตัวอย่าง ให้ราษฎรรวมกลุ่มกันมาทำงานด้านการเกษตร ปศุสัตว์และการประมงในครัวเรือน ช่วยให้ราษฎรมีอาชีพ มีงานทำ อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย และมีธนาคารอาหารชุมชนไว้บริโภค ในยามสถานการณ์ไม่ปกติภายใต้การรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ และราษฎรอาสารักษาหมู่บ้าน โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนี้ ได้เริ่มดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ณ ที่แห่งนี้มีการวางผังฟาร์ม และแผนการใช้ที่ดินตามลักษณะดิน สภาพพืชพันธุ์เดิม สภาพแหล่งน้ำ มีการเพาะปลูกพืชผัก พืชเศรษฐกิจที่กำลังเป็นที่ต้องการของตลาด ด้านปศุสัตว์มีโรงเรือนเป็ดไข่สองหลัง เป็ดเนื้อสองหลัง และยังมีการเลี้ยงแพะนมอีกด้วย ด้านประมง มีการเลี้ยงปลาในกระชัง โดยได้รับคำแนะนำจากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืด นอกจากนั้นผลิตผลที่ได้จากการเกษตรปศุสัตว์ ยังมีการนำไปแปรรูปต่อไป ซึ่งได้แก่ ผลิตภัณฑ์จากนมแพะ น้ำอ้อย น้ำกระเจี๊ยบบรรจุขวด ส่งให้แม่ค้าตลาดเมืองปัตตานีและตลาดอำเภอหนองจิก นอกจากนั้นก็ขายปลีกตามงานเทศกาลต่างๆ หรืองานของส่วนราชการ และยังใช้เป็นสถานที่ฝึกอบรม และศึกษาดูงานของเกษตรและเยาวชนอีกด้วย
ถ้าใครที่สนใจติดต่อเรื่องการฝึกฝึกด้านปศุสัตว์ด้านพืชด้านเพาะเห็ดทางฟาร์มก็ยินดีต้อนรับแล้วก็เราไม่ได้คิดค่า ค่าฝึกค่าอะไรค่ะคืออยากให้เขาฝึกจนเป็นแล้วก็สามารถนำกลับไปใช้เป็นอาชีพของเขาต่อไปอะค่ะมีความภูมิใจมากค่ะเพราะว่าอย่างน้อยแม้แต่พื้นที่เล็กๆเล็กที่ที่ดินตรงนี้จะเป็นสภาพ ดินไม่ดีแต่ว่าในน้ำพระทัยของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสามารถ ช่วยให้ชาวบ้านในหมู่บ้านแถวนี้มีรายได้แล้วก็มีอาหารที่ปลอดภัยอะค่ะสามารถนำกลับไป บริโภคที่บ้านแล้วก็สามารถนำไปพัฒนาอาชีพของตัวเองที่บ้านต่อไปอะ
โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ บ้านดอนนา ตำบลบางเขา อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี นี่คืออีกน้ำพระทัยจากแม่ของแผ่นดิน
เมืองไทยให้สันติสุข